สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆจ้า วันนี้สั่ง กับข้าวเซเว่นมาหิวข้าวแล้ว มีน้ำพริกด้วย วันนี้สั่งเป็น กระเพราหมูนะคะ กระเพราหมู เขามีพริกน้ำปลามาให้ด้วย เดี๋ยวจะเหยาะใส่นิดนึง เพิ่มอรรถรสหน่อยนิดนึง โอ้ เดี๋ยวเค็ม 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 นี่ค่ะ อันนี้ราคา สามสิบห้าบาทนะคะ วันนี้ฝนตกจ้า วันนี้ฝนตกไม่ได้ไปไหน ก็เลยสั่งข้าวเซเว่น เพราะว่าขี้เกียจออก อืม มันยังร้อนอยู่เลย เขาเพิ่งมาส่งมันจ้า เขาเพิ่งมาส่ง มันเป็นสูตรตายตัวของเขา มันก็อร่อยไปอีกแบบนะ เที่ยงแล้ว ฝนตกด้วย ไม่รู้จะกินอะไรดี ก็เลย สั่งอาหารเซเว่นมาค่ะ ขี้เกียจออกไปข้างนอกวันนี้ สั่ง ซูชิมาด้วย แล้วก็สั่งปูอัดมาด้วย อันนี้คือ กระเพราหมู สามสิบห้าบาท ส่งถึงที่เลย แถมอร่อยด้วยนะ คลุกๆให้เข้ากันก่อน ฝนตก กินง่ายๆค่ะวันนี้ มีใบกะเพราด้วย ง่ายสุดแล้วค่ะอาหารเซเว่น มีลูกค้ามาหรือเปล่า วันนี้สั่งอาหารเซเว่นมากิน เผ็ดอยู่นะหรือว่าไม่เผ็ดนะ รสชาติจัดจ้านนะคะ รสชาติจัดจ้านมาก ก็ถือว่าอิ่มอยู่นะคะ อิ่มแล้วก็ ถูกด้วย ราคาก็น่ารัก พอดีพอดี อ่ะ มีลูกค้ามาแป๊บนึงนะคะ มีลูกค้ามาจ้า ก็เลยไปขายของเมื่อกี้ กินยังไม่อิ่มเลย ใกล้จะหมดแล้วแหละเนี่ยเสียงสตาร์ทเลยอะ วันนี้อยู่ร้านคนเดียว ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ เสริมสวยก็บางวันก็มีลูกค้าบ้างบางวันก็ไม่มี ก็ขายของ ขายของชาวมุนไป หืม นึกนึกว่าจะได้น้อยเกือบเกือบกินไม่หมด เพราะว่า กินนั่นซูชิไปแล้ว หนึ่งแท่ง สั่ง อันนี้อะไรอ่ะ สั่งมาสองอย่าง อันนี้เป็น เนี่ยคะน้าฮ่องกงสั่งให้สามีสั่งให้คุณหนุ่ย คะน้าฮ่องกงนี่อร่อยนะคะ เคยสั่งแล้ว ผักเขานุ่มๆก็กรอบไปแล้วค่ะบ๊ายบาย